ด้วย ดี เอช เอ โอเมก้าสาม
อ้าวกีตาร์อย่าทำมันสิเดี๋ยวมันก็พังหรอก เล่นดีๆลูก
ใหม่ สกอตคิดกลิ่นโตเกียวบานาน่าอร่อยง่ายๆได้ประโยชน์
จะทำไก่ทีเดียวมันจะพัง กีตาร์เอาผ้าออกแล้วเอามันไปเต้นในกระโถนสิ
เหตุการณ์ในวันนั้นแหม่มไม่เคยลืมเลยค่ะ
เอาผ้าออกแล้วเอาไก่ไปเต้นในกระโถน หมุนก่อนแล้วค่อยเอาไปเต้น
มันก็ติดอยู่ในตัวอาคารนี้ด้วย
ไขลานก่อน
ก็เห็นควันไฟเห็นความวุ่นวาย
ไขลานแล้วเอาไก่ใส่ในกระโถน
ไม่เป็นน่ากังวล เป็นห่วงมากครับ ระหว่างนั้นผมโทรสอบถามนั้นว่าเป็นอะไรมากไหมปลอดภัยดีไหม
ก็เห็นยังไม่เป็นไรมากก็เลยนึกถึงรถ เพราะรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถที่ใช้ในการทำมาหากินครับ ก็กลัวมากครับว่าประกันรถยนต์เขาจะไม่คุ้มครองเหตุร้ายแบบนี้ครับ
ผมเห็นบอกว่ากรมธรรม์เรารวมความคุ้มครองนี้กันครับ
ก็ดีใจสุดๆที่ได้รับกลับมาเหมือนเดิมครับ
กรุงเทพประกันภัยให้เราเต็มที่จริงๆค่ะ
ใจเขาใจเราคือสิ่งที่เรายึดมั่น
กรุงเทพประกันภัย แค่คิดก็แล้ว ลมหายใจไม่พร้อมต้องคอคอคอคลอเรตที่มีแอคทีฟซอฟพลัส ขอแนะนำใหม่คลอเรตลูกอมสอดไส้มิ้นท์
ก็เอ้ยกอไก่
ไก่
แลกซื้อสุดคุ้มสองชิ้น
โอ้ไข่ด้วย
สิบห้าบาทที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ถึง ยี่สิบห้ามกราคมนี้ รู้หรือไม่ปตทคิด
ไก่ใหญ่ ยาว
New Green Power ถังย่อนวัตกรรม อี พี ทีดีเซล
ขวด
ซี เอ็น จี เพื่อรถดีเซลโดยเฉพาะด้วยระบบการเผาไหม้อี
ผัก ขวางงัง
เอฟ พี ซีและสมองกลอัจฉริยะแล้วมันดียังไงอะแล้วมาดูกันทนแกร่งกว้างกว่าเดิมถึง
คอควายเข้านา
สามสิบเปอร์เซ็นต์
คอคนถือพาน
เร่งแรงไม่ตกเครื่องไม่สะดุดทดแทนการใช้น้ำมันได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คุ้มจริงๆ เพราะติดตั้ง ซี เอ็น จี ถึง สามถังเพิ่มอุปกรณ์เสริม booster ประหยัดค่าเชื้อเพลิง
ง่า อง ยง
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เอราวัณดีเซลซี
เอ้ยในไม
เอ็น จีแรงคุ้มด้วยปตทคิดตามที่
่มอง แต่
Green Power ทำ
เอ อนน
ไปไหนใกล้ๆ ใช้จักรยาน
ก็อะไรอีก
ของท้ายรถซดน้ำมัน
จัก
รอแฟนไม่ขับที่ดับเครื่อง
กอ ย
ก็กอยี่อีกอะ
เช็คลมยางเป็นประจำ
พี่ขาคันนู้นน่ะรถพี่แต่คันนี้รถหนู
ทอมกับเจอรี่มาจากไหน
ป้าอยู่ไอ้แม่
บ้านเดียวกันไปด้วยกันสิครับ
อยู่ ป้าอยู่ได้อยู่ค่ะ
อีกปีเอ๊ะ
ป้าอยู่ป้าอยู่
มันน่าตีจริงๆ
มันเล่น
บอก
ฮะ
เล่นกับตัวเอง
เหรอ
ท้องอืดท้องเฟ้อ ก็แต่อาอาโมจินเยลไง บรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกเนื่องจากกรดไหลย้อน ท้องอืดท้องเฟ้อ เลือกอาโมจินเจลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คนที่สนใจปั๊มน้ำรุ่นไหนครับ พี่เคยอยากได้ปั๊มแบบ ปั๊ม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 ที่นี่มีแต่ ปั๊ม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 น้ำ
โอ้
รุ่นไหน